เบื่อแล้วตำแหน่งประธานอยากเป็นตำนานมาดริด เอ็มบัปเป้ ฝันมานานแล้วว่ามีพี่โด้เป็นไอดอล รูปที่แปะห้องนอน หนุนหมอนคิดถึงเบอร์นาบิวทุกวัน โย่ นี่คือเสียงของโด้ซี่เป้ พวกเอ็งตั้งใจฟังให้ดี อยากดูประธานเป้ลงสนามแบบสดจัดๆฟรีๆ ที่ดูบอลดูหนัง แอดไลน์ไป @dndb ก่อนบอลเตะเดี๋ยวแอดมินเขาส่งลิงก์ให้ สร้างชื่อจากโมนาโกเป็นดาวรุ่งที่ปารีสทุ่มมาเพื่อเล่นคู่กับเนย์มาร์แต่เล่นไปเล่นมาเบียดเนย์มาร์ขึ้นมาเป็นลูกรับแทนซะงั้นตะบันประตูไปเท่าไหร่ ยิงยังไงก็ไปไม่ถึงแชมเปี้ยนลีกที่ฝัน เคยจะย้ายก่อนหน้านี้แล้ว แต่สโมสรบอกอย่าเพิ่งไปไหนเลย ยอมทุ่มค่าเหนื่อย 900,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อมัดใจ ขอไม่สิทธิ์เลือกได้เลยว่าอยากได้ใครมาเล่นด้วย นี่มันประธานสโมสรที่เล่นบอลได้นิดหน่อยชัดๆ ความฝันเอาไว้ก่อน ตอนนี้ค่าเหนื่อยมันล่อใจ แต่เล่นยังไงถ้วยหูใหญ่ที่หวังก็ยังไม่ได้ พี่ๆค่อยๆหายไปทีละคน เนย์มาร์ขอลา เมสซี่ขอบาย ประธานเป้ก็เริ่มออกลาย ผมต้องการย้ายฟรีเมื่อหมดสัญญา สโมสรเคยโมโหรอบหนึ่งถ้าอยากไปนับก็ไปเลย ประตูเปิดอยู่ สุดท้ายก็ต้องง้อเบิ้ลค่าเหนื่อยให้อีกเท่า แต่ประธานเป้บอกยังไงก็ไม่เอา ลีกซาอุยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อย 11 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์มา ยังไม่รับขอบอกกับสโมสรแล้วว่า ผมจะย้ายแน่ๆซัมเมอร์นี้ ที่เดียวคือมาดริดเพราะเบื่อแล้วตำแหน่งประธานอยากไปเป็นตำนานมาดริดมากกว่า ยอมลดค่าเหนื่อยลงมาจาก 900,000 เหลือ 400,000 พอ ขอแค่ได้ย้าย สัญญา 5 ปี อยู่ยาวยันตาย สุดท้ายจะเป็นตำนาน หรือจะเป็นท่านประธานที่มาดริดคนต่อไป เดี๋ยวรู้เลย อยากดูประธานเป้ลงสนามแบบสดจัดๆชัดทั้งใจ ฟรีๆ ไม่ต้องเสียตังค์ที่ดูบอลดูหนัง แอดไลน์ไป @dndb ก่อนบอลเตะเนี่ย เดี๋ยวแอดมินเขาส่งลิงก์ให้